มาแล้วนะครับ1นาทีเลขสวยกับอาจารย์นวยเขาลำปะนะครับ16 ตุลา65เลขเด่นเลข5เลขรองเลข7นะครับดับ8เลขบนเนี่ยดับ8 2ตัวนำมา1ตัว7กับ9 0กับ7 5กับ6นะครับถ้าให้2ตัวบนก็เป็น75 72 74 95แล้วก็3ตัวก็เป็น752 754 952 053นะครับถ้าจะเปคนที่ชอบเปก็05 293นะครับนี่เลขบนเลขบนอาจารย์หน่วยนะครับเลขล่าง1กับ2มา1ตัว เลขล่างดับ3นะครับเลขล่างดับ3อาจารย์หน่วยให้มาก็92 14 02 72 07นะครับนี่เลขล่างทั้งหมดนะครับนี่คือ1นาทีเลขสวยกับอาจารย์หน่วยของลำปะนะครับ วันนี้มาเยี่ยมถึงบ้านอาจารย์หน่วยเลยใช้เวลานิดๆหน่อยๆครับก็ โชคดีครับทุกคนไปแล้วครับ จัดไปโปรกระดูกลด 33%